จ่าลอยผจญภัย เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินลำเลียงดังกระหึ่ม ขณะกำลังลดระดับผ่านทะเลหมอก สู่ลานบินเฉพาะกิจที่เพิ่งถากต้นไม้ออกไม่นาน ฝุ่นแดงปลิวตลบเมื่อเครื่องยนต์แตะพื้น จ่าลอยกระโดดลงจากประตูท้ายเครื่องในชุดลายพรางเก่าแต่สะอาดสะอ้าน ดวงตาของเขาจับจ้องมองรอบทิศ สำรวจภูมิประเทศรอบตัวอย่างรวดเร็ว แม้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเข้าสู่สนามรบ แต่จ่าลอยก็อดตื่นเต้นไม่ได้ กับภารกิจที่กำลังจะได้รับมอบหมายในช่วงเวลาที่จะต้องประจำการที่นี่ จ่าลอยใช่ไหม พันตรีมนัสผู้บังคับการสนามเดินมาพร้อมกับแฟ้มในมือ จ่าลอยทำความเคารพตามวินัย พันตรีชี้มือไปที่ยอดดอย พร้อมกับกล่าวขึ้นว่า นั่นแหละ ฐานตรวจการยอดดอยสายฟ้า เฝ้าสังเกตข้าศึกคุณพร้อมไหม ผมพร้อมเสมอครับ จ่าลอยตอบ เส้นทางขึ้นฐานเต็มไปด้วยอุปสรรค เสียงแมลงร้องระงม ขบวนลำเลียงเล็กๆ เคลื่อนตัวผ่านหมู่บ้านชาวม้ง ซึ่งเด็กๆ พากันวิ่งออกมามองด้วยแววตาทั้งชื่นชมและหวาดกลัว ฐานบนยอดดอยมีบังเกอร์เพียงสามหลัง ล้อมรอบด้วยกระสอบทรายและแนวลวดหนาม ทหารทั้ง ยี่สิบสี่ นายผลัดเวรกันเฝ้ายาม ผืนดินชื้นแฉะ เพราะฝนตกลงมาหลายวัน เสาอากาศสื่อสารสั่นไหวด้วยลมหนาวที่พัดมาจากยอดเขา คืนนั้นพระจันทร์ไม่มีแม้เงา แสงไฟถูกพรางกันการตรวจการจากข้าศึก จ่าลอยเฝ้าเวรหน้าด่าน กำปืนประจำกายไว้แน่น และแล้วเสียงระเบิดลูกแรกก็ดังสนั่น พร้อมกับเสียงหวีดหวิวของกระสุน ข้าศึก ยิง จ่าลอยตะโกน สาดกระสุนเข้าแนวป่า ลูกปืนปะทะลวดหนาม เสียงระเบิดขว้างตามมาราวกับห่าฝน อากาศสั่นสะเทือน ทหารถูกบีบให้ถอยร่น หน่วยของจ่าลอยเริ่มสูญเสียทีละคน เสียงร้องเจ็บปวดดังสลับกับเสียงยิงสนั่น พลุส่องสว่างถูกยิงออกไป ภาพด้านหน้าทำเอาจ่าลอยต้องตกตะลึง ทหารข้าศึกไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ คน กำลังคืบคลานสู่ฐานที่มั่น แม้ทหารทุกนายจะสาดกระสุนทุกอย่างออกไปอย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถชะลอการเคลื่อนที่ของข้าศึกได้ วิทยุเรียกกำลังเสริมเร็วๆ จ่าลอยร้องลั่น แต่ไม่นานก็สุดที่จะยื้อได้ กองกำลังข้าศึกบุกเข้าเกาะติดประชิดฐาน หลายๆจุดเริ่มเกิดการชุลมุนตะลุมบอนกันของทหารทั้งสองฝ่าย สถานการณ์สุดจะยื้อต่อไปได้ ถอยทางฝั่งตะวันตกเร็ว จ่าลอยออกคำสั่ง เขาคุ้มกันหลังให้เพื่อนพลางยิงถ่วงเวลา ก่อนจะพุ่งเข้าทางลาด แต่กระจายไปคนละทิศละทาง จ่าลอยหลงอยู่ในป่ารกทึบหลายชั่วโมง ไม่มีแผนที่ไม่มีอาหาร ไม่มีเสียงมนุษย์ เขาเดินตามสัญชาตญาณในป่ารกชักที่มืดมิด แม้จะระวังอย่างที่สุด จนกระทั่งขาก้าวพลาดเข้าสู่ความว่างเปล่า จ่าลอยเคว้งคว้าง พยายามคว้าอากาศหล่นตุบลงกระแทกพื้นเบื้องล่าง ปวดร้าวไปทั้งตัว นอนแน่นิ่ง ไม่สามารถขยับตัวได้ สติหลุดลอยไป เขารู้ตัวอีกที อยู่ในสถานที่ที่แปลกประหลาด พื้นที่นุ่ม กลิ่นธูปลอยฟุ้ง ชายชราผมขาวร่างผอม ในชุดสีขาว ท่านเป็นใคร จ่าลอยคราง เจ้าไม่ต้องกังวลไป ข้าก็ชาวบ้านแถวนี้ อาศัยอยู่ที่นี่มานาน ก่อนจะเกิดสงครามนี้เสียอีก ขณะที่จ่าลอยยังงงงัน เสียงฝีเท้าของศัตรูใกล้เข้ามา แม้เขาจะฟังไม่ชัดเจน แต่พวกมันกำลังค้นหาเขาแน่นอน ผู้ทรงศีลลุกขึ้น พนมมือพร้อมบริกรรมคาถามุมมัม ดินสั่นเล็กน้อยลมหยุดนิ่ง ใบไม้ไม่ไหวติง ทหารศัตรูกลับเดินผ่านเขาไปเหมือนมองไม่เห็น นั่นคือมนต์พรางเงา ช่วยกันไม่ให้พวกทหารพวกนั้นเห็นเจ้า เช้าวันต่อมาในหุบเหวลึก ดวงอาทิตย์แรกเริ่มเล็ดลอดผ่านม่านใบไม้ ผู้ทรงศีลนั่งนิ่งบนหินผา จ่าลอยนั่งพิงต้นไม้หายใจช้าๆ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องกลับสู่ที่ที่เจ้ามา ผู้ทรงศีลเอ่ยขึ้นเบาๆ กระผมจะกลับยังไงครับ ข้าศึกก็เต็มไปหมด จ่าลอยตอบด้วยสีหน้ากังวล ผู้ทรงศีลพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนล้วงมือเข้าไปในย่ามเก่าๆ แล้วหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา เป็นมีดหมอเก่าๆเล่มหนึ่ง เจ้าจงฟังให้ดี ต่อไปนี้จะรอดหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวเจ้าเองแล้ว จงเก็บมีดเล่มนี้ไว้ จากที่ตรงนี้ มุ่งหน้าไปทางทิศเบื้องหน้า ให้เจ้าเดินตรงไปไม่เกินวันครึ่ง ก็จะเจอฐานของเจ้า หากเจออุปสรรคอันใดก็จงใช้สติปัญญาแก้ไขเอา หากความดีของเจ้ายังมีก็คงจะรอดไปได้ ข้าขออวยพร จ่าลอย รับไว้ในมือด้วยความเคารพ เขาก้มลงกราบชายชรา ก่อนออกเดินทางด้วยใจแน่วแน่ ในระหว่างทาง จ่าลอยหลบการตรวจการของศัตรูตามแนวเขา เลี่ยงเดินทางอาศัยพุ่มไม้เป็นที่กำบัง แม้จะลำบากกว่าเดินตามที่โล่ง แต่ก็สามารถหลบเร้นข้าศึกได้ดีกว่า แต่แล้วเสียงฝีเท้าและสุนัขดมกลิ่นก็ดังใกล้เข้ามา จ่าลอยแอบอยู่หลังพุ่มไม้ นึกในใจ หากยังอยู่ตรงนี้ต่อไป ต้องถูกตรวจพบแน่ จ่าลอยกัดฟัน ใช้มือซ้ายกุมมีดหมอ หลับตานึกถึงคำของผู้ทรงศีล ภาวนาว่า ตาผู้ทรงศีลช่วยลูกด้วย ทันใดนั้น อากาศรอบตัวเกิดเป็นลมม้วนพัดฝุ่นคลุ้งไปหมด ปิดกั้นการมองเห็นของข้าศึก จ่าลอยรีบอาศัยจังหวะอากาศปั่นป่วนนั้นเป็นที่กำบัง พุ่งกายหนีเข้าป่า พุ่มไม้เบื้องหน้าแหวกออก ราวกับมีผู้เบิกทางให้ เผยให้เห็นเส้นทางแคบๆ ที่ไม่ควรมีอยู่ในป่ารกชัก จ่าลอยวิ่งสุดฝีเท้า ฝ่าหนาม ฝ่าความกลัว กึ่งวิ่งกึ่งเดิน มาตามทิศที่ผู้ทรงศีลบอก จวนจะพบค่ำจึงได้พักเอาแรง เขาหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่มีโพรงรากเป็นธรรมชาติ พื้นดินตรงนั้นแห้ง และมีใบไม้ร่วงปกคลุม บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดผิดปกติ ไร้เสียงนกไร้เสียงแมลง มีเพียงลมเย็นๆที่พัดเบาๆ พาเอากลิ่นดินขึ้นมาเฉพาะตัวของป่าลึก จ่าลอยนั่งพักไปในโพรงไม้ เขาหยิบอาหารแห้งขึ้นมากัดทีละนิด พร้อมเงี่ยหูฟังสิ่งรอบตัว ผล็อยหลับไปทันทีด้วยความอ่อนล้า กระทั่งเที่ยงคืน ลมรอบตัวก็เปลี่ยนทิศไปอย่างฉับพลัน ราวกับป่าทั้งผืนหยุดหายใจ เสียงแว่วเหมือนการกระซิบที่ไม่ใช่ภาษาคน ดังขึ้นมาช้าๆ ตามด้วยเงามืดที่คืบคลานมาจากแนวไม้ ร่างหนึ่งสูงเกือบสองเมตรเดินสี่ขา ดวงตาสีแดงวาววับในเงามืด เงาร่างนั้นคล้ายกับสัตว์ป่า แต่กลับไม่มีเสียงฝีเท้าแต่อย่างใด จ่าลอยรีบคว้ามีดหมอขึ้นมาถืออยู่ในมือ มีดเปล่งประกายเป็นแสงเรืองจางๆ จ่าลอยนึกสงสัย ป่าแถบนี้ช่างลึกลับ แต่ละอย่างที่เจอช่างแปลกประหลาด มีดในมือนั้นถูกกระชับมั่น คราวนี้คงต้องเสี่ยงชีวิตเดิมพันกันอีกสักครั้ง สัตว์อสูรพุ่งเข้าใส่จ่าลอยด้วยความเร็ว จ่าลอยกลิ้งตัวหลบแล้วฟาดมีดเป็นวงโค้ง เปลวแสงสาดออกมาจากคมมีด อสูรร้ายส่งเสียงแหลมสูง ผิวหนังของมันไหม้เป็นถ่าน แต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันโผล่เข้าใส่อีกครา จ่าลอยกระชับมีดในมือแน่น คมมีดส่องสว่างอยู่เหมือนเดิม เขาฟันฉับลงกลางร่างอสูร เงามืดแตกกระจาย กลายเป็นหมอกหนาทึบ หายไปในพริบตา ทันใดนั้นเอง เสียงนกร้องยามเช้าดังขึ้น ราวกับปลุกทุกสรรพสิ่งให้คืนสู่ยามเช้า ดวงอาทิตย์ค่อยๆทะลุยอดไม้ สาดแสงลงมายังตัวจ่าลอย จ่าลอยสะดุ้งขึ้น นี่ฉันฝันไปเหรอ แต่ในมือกลับถือมีดหมอกระชับมั่น เหงื่อยังไหลโสมกาย จ่าลอยยืนนิ่งกลางแสงแรกของวันใหม่ หลังจากนั้นก็เดินทางอีกครึ่งค่อนวัน ปราศจากการรบกวนของข้าศึก เงาลางๆของทางปฏิบัติการเริ่มปรากฏให้เห็น จ่าลอยรีบเข้ารายงานตัว พร้อมถามข่าวคราวของเพื่อนๆจากในฐาน ได้คำตอบว่าบางส่วนหนีกลับมาได้แล้ว รักษาตัวอยู่ในเต็นท์พยาบาล ดังนั้นแล้วจ่าลอยรีบไปที่เต็นท์พยาบาล ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แล้วจึงพักรักษาตัวรอคำสั่งต่อไป จ่าลอยยังระลึกถึงบุญคุณของผู้ทรงศีลอยู่เสมอ มีดหมอที่ได้มายังคงพกติดกายตลอดเวลาที่อยู่ในสมรภูมินั้น